หิวตอนกลางคืนกินแล้วก็นอน ตื่นขึ้นมาพุงโตมากกินทุกคืน ห้า เทคนิคไม่หิวกลางคืน ที่ใครๆก็ทำได้ สวัสดีค่ะ วันนี้เชอรี่อยากจะมาแชร์ประสบการณ์โดยตรงของเชอรี่เลยที่เป็นมนุษย์กินกลางคืนมาสักพักระยะใหญ่ๆแล้ว แล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี ก็เลยพยายามถามเพื่อนๆหาข้อมูลแล้วก็ทดลองเอง ซึ่งวันนี้ทำได้แล้ว อยากจะมาแชร์ให้ทุกคนได้ลองไปทำดูนะคะ เพราะว่าเพื่อนทุกคนของเชอรี่กินกลางคืนหมด แนะนำให้เขาไปใช้แล้วปรากฏมันก็ได้ผล เพราะฉะนั้นก็อยากจะมาแชร์ ห้า เทคนิคของเชอรี่นะคะ ต้องบอกว่าเป็นของเชอรี่ไม่ใช่วิธีการลดน้ำหนักแต่อย่างใด แต่ว่าเป็นวิธีการที่ช่วยให้เราไม่สร้างพฤติกรรมที่ก่อให้เกิดความอ้วน เทคนิคแรกพยายามกินอาหารเป็นมื้อก่อนหกโมงเย็นหรือหกโมงครึ่ง จริงๆอะอยากจะบอกว่าก่อนหกโมง แต่ว่ามันค่อนข้างยาก ใครบอกว่า ขอแบบอีกนิดนึงแล้วกัน ก็คือไม่เกินหนึ่งทุ่มแน่นอน กินให้ไว และยิ่งก่อนหกโมงได้ ยิ่งดี แต่กินให้เป็นมื้อให้มันอยู่ท้อง แล้วถามว่าจะหิวไหมอ่ะมาข้อที่สอง คือนอนให้ไวขึ้น เพราะว่าถ้าเกิดว่าหลังจากนี้ไปปุ๊บ น้ำย่อยมันจะเริ่มออกมา มันทำให้เราเกิดความหิวมากขึ้น หรือว่าท้องร้องคืดคาดมากขึ้น แล้วก็ต้องออกไปกินนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนอนให้ไวขึ้น ก่อนที่ร่างกายจะย่อยอาหารหมดนั่นเองนะคะ เชอรี่อยากจะให้นอนไวสักประมาณสี่ทุ่มถึงสี่ทุ่มครึ่ง อะไรที่ค้างอยู่เนี่ยให้ตื่นขึ้นมาทำพรุ่งนี้เช้าดีกว่า ได้ประสิทธิภาพมากกว่าด้วย ข้อที่สาม กินเสร็จแล้วเดินย่อยสักนิดนึง หรือออกกำลังกายเบาๆ แต่อย่าออกหักโหมมากช่วงเย็นเนาะ เพราะว่าไม่งั้นอาจจะทำให้อะดรีนาลีนมันหลั่งใจเต้นใจเต้นทำให้นอนไม่หลับด้วย นอนไม่ดี ทีนี้ก็ต้องตื่นมากลางดึก ตื่นมากลางดึกก็กินอีก ข้อสี่ ไม่ดื่มน้ำเยอะๆก่อนนอน คือดื่มได้แต่อย่าดื่มเยอะ เพราะถ้าเกิดว่าหลับไปปุ๊บปวดฉี่ต้องตื่นขึ้นมาเข้าห้องน้ำก็อาจจะเริ่มรู้สึกหิวอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำเนี่ยอย่ากินเยอะก่อนนอน สุดท้ายแล้วถ้าหิว ถ้าหิวจริงๆนะคะ ให้มีอาหารดังต่อไปนี้ติดอยู่ในตู้เย็น อย่างแรกเลย นมถั่วเหลืองแบบนี้ไร้น้ำตาล หรือว่าพวกซอยมิลต่างๆ ซึ่งตัวเนี้ยมันอร่อย แต่ว่ามันมีน้ำตาลเยอะ สำหรับคนที่ลดความอ้วนเนี่ยเขาก็จะกินพวกนี้ด้วย เราก็จะมากินในช่วงที่แบบตื่นขึ้นมาแล้วมันหิวจริงๆอ่ะ มันต้องกินอ่ะ ก็จะเป็นนมถั่วเหลืองนะคะ แล้วก็กล้วย กล้วยเนี่ยจะช่วยทำให้นอนหลับฝันดีด้วย แต่อย่ากินทั้งลูกนะ มันก็มีพลังงานค่อนข้างสูงนะคะ ก็เป็นอาหารในเซเว่นที่สามารถเอามาทานได้ในช่วงที่เฮ้ยหิวจริงๆแล้ว แต่ก็ไม่อยากอ้วน เพราะฉะนั้นก็เอาอาหารพวกนี้ติดไว้ในตู้เย็น เพราะถ้าเกิดว่าเราตื่นขึ้นมาแล้วเราหิว เราจะกินแบบไม่คิดหน้าคิดหลังเลย เราจะกินอย่างเดียว เพราะฉะนั้นเอาของที่ไม่อ้วนติดไว้ในตู้เย็นนั่นเอง ก็จะเป็น ห้า เทคนิคง่ายๆที่เชอรี่ใช้เองแล้วได้ผลมากๆ ทุกวันนี้ก็ลดการหิวแล้วก็ลดการกินตอนกลางคืนได้เยอะมากๆ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว ยังมีแบบหิวบ้างก็เลยต้องเอาพวกนี้ติดไว้ในตู้เย็นนะคะ ก็สำหรับใครที่เจอปัญหานี้อยู่ ก็ลองเอาไปปรับใช้กันได้ เชอรี่เชื่อว่ามันจะช่วยไม่มากก็น้อยแหละ เพราะว่าเชอรี่ก็ลองมาเอง ให้เพื่อนลองแล้วเพื่อนก็โอเค หายหิวไปตอนกลางคืน ไม่รู้ว่าน้ำหนักลดลงไหม แต่ว่าหุ่นดีขึ้น ไม่อ้วน ไม่มีพุง ก็ประมาณนี้นะคะ ลองเอาไปใช้ดู มันไม่มีเสียอยู่แล้ว มันมีแต่ได้ ผลเป็นยังไงมาเล่าให้เชอรี่ฟังบ้างนะ ก็วันนี้ขอบคุณนะคะ ถ้าเกิดมีคำถามเพิ่มเติมมาคุยกันได้ที่ ไอ จี CherryChu ยู ห้า ตัว วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย